สวัสดีครับ พบกับผมช่องสปอกตอกสปอย วันนี้จะพาเพื่อนเพื่อนพบกับหนังเรื่องเพื่อนบ้านคนใหม่ ต้องขอบอกว่าเนื้อหาที่นำมาเสนอออกไปเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ พร้อมแล้วไปเริ่มสปอยกันเลยครับ เปิดเรื่องมาที่เย็นวันหนึ่งมีคู่สามีภรรยาที่เพิ่งแต่งงานกัน นั่นก็คือพระเอกนางเอกของเรานะครับ ฉากถัดมาที่เช้าอีกวัน นางเอกของเราจะไปซื้อของมาทำกับข้าวนะครับ พอเธอกลับมาถึงที่พักในระหว่างที่เธอกำลังจะเปิดประตู ดูเหมือนเธอเริ่มจะนึกขึ้นได้ว่าเธอนั้นได้ลืมกุญแจ จนทำให้เธอไม่สามารถเข้าที่พักได้ แล้วเธอทำได้แค่เพียงนั่งรอให้สามีเธอกลับมา ในระหว่างที่รอเธอก็ได้คุยโทรศัพท์กับเพื่อนเพื่อฆ่าเวลา แล้วในเวลาต่อมาก็ได้มีผู้ชายคนหนึ่ง ที่พักอาศัยอยู่ข้างห้องเธอดูเหมือนว่าผู้ชายคนนี้จะเพิ่งย้ายเข้ามาพักที่ห้องนี้แล้วทั้งสองก็ได้ทักทายกันตามมารยาทแล้วนางเอกของเราก็เลยขอให้เขาช่วยนะครับ เรื่องที่เธอลืมกุญแจไว้ในห้อง ส่วนเพื่อนบ้านชายคนนี้นะครับเขาได้ชวนนางเอกไปรอสามีเธอที่ห้องของเขานะครับ ดูเหมือนเขาจะเป็นห่วงผู้หญิงตัวเล็กที่ต้องนั่งรอ สามีกลับมาตอนเย็น พอนางเอกของเราได้เข้ามานั่งพักที่ห้องของเพื่อนบ้านนะครับ เธอก็ดูเหมือนจะมีท่าทีเกรงใจเพื่อนบ้านคนนี้สุดๆ จนเพื่อนบ้านได้หาน้ำมาให้เธอดื่มแล้วก็มีการพูดคุยกันเพื่อที่จะไม่ให้นางเอกมองเขาในแง่ที่ไม่ดี แล้วเขาก็ได้ติดต่อช่างทำกุญแจมาเปิดประตูให้กับนางเอกของเรานะครับ แล้วในเวลาต่อมาช่างก็ได้มาทำการเปิดประตูที่ล็อกให้นะครับทำให้นางเอกของเรารู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกขอบคุณผู้ชายคนนี้มาก ที่มาช่วยเขา ฉากถัดมาที่ห้องนอนของนางเอกนะครับ จะดูเหมือนว่าสามีของเขาได้กลับมาบ้านแล้วดูเหมือนจะบ้างานในเวลาที่นอน ก็ได้หยิบโน้ตบุ๊กขึ้นมาทำงาน แล้วด้วยความเหงาของนางเอกของเรานะครับ ที่พักหลังสามีของเขาจะบ้างานเกินไป สามีของเขาอาจจะไม่ทำการบ้านในพักหลัง ในคืนนี้นางเอกของเราก็อยากจะมีอะไรกับสามีของเขานะครับ แต่ดูเหมือนสามีของเขาจะเหนื่อยเกินไปแล้วก็เผลอหลับทำให้นางเอกของเราถึงกับเสียงแล้วนอนคิดอะไรบางอย่าง ฉากถัดมาที่เช้าวันถัดไปได้ นางเอกของเราก็ได้ทำงานบ้านที่มาพร้อมกับชุดที่แอดบอกว่าแจ่ม จากนั้นเธอก็ได้เข้าไปที่ห้องนอน แล้วเธอก็ได้หยิบอุปกรณ์การช่วยเหลือตัวเองที่เธอแอบซ่อนไว้ เพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เธอคลายเหงาได้ ฉากนี้มีความยาวพอสมควรเพื่อนๆไปติดตามกันได้เลยนะครับ แล้วฉากก็ได้ตัดมาที่นางเอกเรายืนอยู่ประตูหน้าห้องนะครับ ดูเหมือนว่านางเอกเราจะมีแผนร้ายนะครับ เพราะเธอเริ่มสนใจเพื่อนบ้านคนใหม่คนนั้นแล้ว เธอจึงได้แกล้งทำกุญแจหายอีกครั้งจนเธอต้องยืนรอเพื่อนบ้านคนนี้มาถึง แล้วมันก็เป็นตามแผนที่เธอวางไว้นะครับ จนผู้ชายคนนี้ต้องเชิญเขาเข้าไปรอช่างที่ห้องเหมือนเดิมทำให้คนทั้งสองเริ่มใกล้ชิดสนิทกัน แล้วได้มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน พอคนสองคนอยู่ด้วยกันบวกกับบรรยากาศและความเหงาของนางเอกทำให้เธอหักห้ามใจไม่ไหวที่จะเปิดศึกกระชับมิตรกับผู้ชายคนนี้ แต่ดูเหมือนผู้ชายคนนี้จะพยายามหักห้ามใจ แต่สุดท้ายเพราะความสวยของเธอเขาจะทนไม่ไหว ฉากนี้ยาวแล้วเด็ดเพื่อนๆสามารถนำรหัสที่แอร์ออกมาเด็กวางให้ไปหาดูเพิ่มเติมได้เลยนะครับ พอเสร็จภารกิจของนางเอกที่เธอได้วางแผนไว้ เธอก็ได้กลับเข้าห้องตัวเอง แล้วทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เช้าวันถัดมาเธอกับสามีก็ได้นั่งรับประทานอาหารด้วยกัน แล้วดูเหมือนสามีของเขาจะรู้สึกว่าภรรยาของเขามีอะไรที่ผิดปกติไป เขาจึงถามเธอไป แต่เธอก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วสามีเธอก็ไม่ได้ติดใจอะไร พอทั้งสองกินข้าวเสร็จ เธอก็ได้เดินออกมาส่งสามีเธอ เพื่อที่จะไปทำงาน เป็นเวลาที่ชายข้างห้องได้เปิดประตูออกมาพอดีทำให้คนทั้งสามได้เจอกัน แต่นางเอกของเราก็เลยรีบส่งสามีเธอไปทำงาน แล้วเขาก็ได้ส่งสายตาให้กับชายข้างห้องของเขา ดูเหมือนวันนี้เธอจะทำมันเหมือนเดิม แล้วคนทั้งสองก็ได้เปิดศึกกระชับมิตรกันอีกครั้ง ฉากนี้ไม่มีความเขินอายระหว่างคนสองคน จัดหนักจัดเต็ม พอเสร็จภารกิจของคนทั้งสองแล้ว ก็เลยกลับเข้าห้องแล้วทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วตอนที่นางเอกกำลังเข้านอน ดูเหมือนว่าเธอจะนอนไม่หลับในคืนนี้ทำให้เธอต้องแอบออกไปข้างนอก แล้วบังเอิญเจอเพื่อนบ้าน ที่ดูเหมือนว่าเขาเองก็เลยลืมกุญแจไว้ที่ห้องทำให้ไม่สามารถเข้าห้องได้ แล้วเมื่อคนทั้งสองพบกันอีกครั้ง คงไม่ต้องบอกนะครับ ว่าเหตุการณ์ต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นซึ่งทุกครั้งที่สองคนเจอกันมักจะทำอะไรแบบนี้เป็นประจำ ก็ประมาณนี้แหละครับกับ AV เรื่องนี้ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่ศึกกระชับมิตรมากกว่าการดำเนินเรื่อง ผมจะแปะไว้ก็ให้เพื่อนๆไปติดตามเพิ่มเติมกันต่อนะครับ แล้วถ้าหากเพื่อนๆชอบสปอยหนังแบบนี้ ผมก็ขอฝากช่องเพื่อติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ